ช่วงนี้ Bitcoin ก็ bullish จัดๆเลย สวัสดีครับ นี่คือรายการ Cryptonews Thailand และผมต้องเป็นผู้ดำเนินการอีกเช่นเคยนะผมฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมน้ำเลเหรียญ presale นะครับผมอยู่ใต้ description นะครับผมก็ลองไปดูกันได้วันนี้เป็น Bitcoin Hyper นั่นเอง โอเค เริ่มต้นของเราในวันนี้นะครับผมเรา Bitcoin เนี่ยมันมี ซี เอ็ม อี Gap อยู่ ซึ่งมันก็ลงมาเกือบที่จะลงมาปิด gap อยู่ตรงนี้พอดีนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันมีความ bullish อยู่เนี่ยมันก็จะมีคนดักรอซื้ออยู่ตรงก่อนที่จะเป็น gap ตรงนี้นั่นเองนะครับผมก็คือมีคนดักซื้อเนี่ยด้านบนๆหน่อยนิดนึงแล้วก็เด้งขึ้นไปอะไรประมาณนี้นะฮะแต่ว่าของพวกเนี้ยต้องดูเกมยาวกันต่อไป เมื่อสักครู่เราก็ดูลักษณะกราฟกันแล้วนะครับผมเราก็มาดู XForceGlobal ชี้เป้า Bitcoin อาจจะแตะ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ในเฟสต่อไป ซึ่งนักวิเคราะห์ XForceGlobal นั้นน่ะก็ได้คาดการณ์การพุ่งไปถึง หนึ่งแสนสองหมื่น เมื่อหลายเดือนก่อนก็ได้เคลมกันไปแล้วว่าแม่นนะฮะ <laughs> และตอนนี้เขาก็วิเคราะห์ครั้งใหม่ โดยเขาเปิดเผยว่าเขาใช้ทฤษฎี Elliott Wave และรูปแบบวัฏจักรของการ halving โดยชี้ให้เห็นว่าการเคลื่อนไหวแบบพาราโบลิกครั้งสุดท้ายของ Bitcoin นั้นกำลังจะเริ่มต้นขึ้น ซึ่งทำให้ Bitcoin นั้นขึ้นไป ซึ่งหลังจากที่ Bitcoin เนี่ยพุ่งไป หนึ่งแสนสองหมื่นสามพัน ดอลลาร์อย่างรวดเร็ว XForceGlobal ก็ได้ยืนยันคาดการณ์เดิมของเขา แล้วก็มีมุมมองที่เป็นเชิงบวก ซึ่ง Bitcoin เนี่ยเป็นแค่การเริ่มต้นของการทะยานที่ใหญ่กว่าเดิม และเฟสสุดท้ายในการพุ่งแบบพาราโบลิกยังมาไม่ถึง ซึ่งการวิเคราะห์ราคาของ Bitcoin ของเขาเนี่ยยังมีศักยภาพเติบโตอีกเยอะเลยทีเดียว และดูตรงนี้นะครับผมแผนภูมิของเขาเนี่ยก็จะมองว่าตอนนี้มันจะต้องมีการลงมาแล้วก็พุ่งขึ้นต่อไป ซึ่งตอนนี้เขาก็มองว่าการซื้อขายอยู่สูงกว่าจุดต่ำสุดของ wave สอง และเป็นสัญญาณได้ชัดว่ากำลังจะเข้าสู่ wave สาม ของ Elliott Wave เป็นแบบ Impulse ขึ้นไป และกราฟของ Bitcoin นั้นก็แบ่งเฟสอย่างชัดเจน ซึ่งแต่ละเฟสนั้นจะมีเหตุการณ์ halving ทุกครั้ง แล้วก็มีการสะสมกำลัง และตามด้วยการเติบโตแบบทวีคูณ แล้วก็จบลงด้วยการปรับฐานครั้งใหญ่ ซึ่ง Bitcoin เนี่ยใช้โมเดลนี้มาตลอด และเขาก็ยังบอกว่า Bitcoin เนี่ยจะพุ่งไปสู่ สองหมื่นเจ็ดพัน แล้วก็มีการดิ่งหนักนั่นเอง ทุกครั้งที่มีการ bull run ครั้งใหญ่นะครับผม และการ halving เนี่ยจะผลักดันราคาไปเกินกว่า สองแสนเจ็ดพัน ซึ่งก่อนจะเข้าสู่การปรับฐานครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเป้าหมายสูงสุดที่ XForceGlobal ทำนายไว้นั่นก็คือ สองแสนเจ็ดหมื่นสองพันแปดร้อยสามสิบสอง แต่อย่างไรก็ตาม XForceGlobal นั้นก็ได้มีมุมมองเชิงบวกกับ Bitcoin แล้วก็เตือนให้นักลงทุนนั้นระมัดระวัง เพราะว่านี่ก็เป็นคลื่นลูกสุดท้ายก่อนที่จะมีการปรับฐานครั้งใหญ่ โดยราคาที่เขาเนี่ยคาดการไว้นั่นก็คือการย่อตัวกลับมาที่ประมาณ สี่หมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์ แล้วก็มีการร่วงลงแรงถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากจุดสูงสุด แล้วเขาก็ย้ำว่า Smart Money ที่วางแผนออกล่วงหน้ากับ Dumb Money ที่ตัดสินใจตามอารมณ์นั้นก็เป็นบทเรียนสำคัญสำหรับนักลงทุนใน Bitcoin และจากมุมมองของ XForceGlobal เนี่ยก็สะท้อนให้เห็นว่าการใช้ Elliott Wave เนี่ยก็ยังน่าสนใจอยู่เหมือนเดิมนะฮะ แต่ว่าตอนนี้มันกำลังจะเข้าสู่ wave สามใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะฮะ ก็ wave สามเนี่ยของ Elliott Wave เนี่ยจะเป็น wave ที่มีคลื่นที่ยาวที่สุดก็คือพูดง่ายราคาเนี่ยจะพุ่งขึ้นไปสูงเยอะที่สุดเท่าที่จะ มันเป็นไปได้นะครับผมก็ลองวัดฟิโบนัชชีดู ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมแล้วมีอะไรแชร์กันก็ใต้คอมเมนต์กันได้เลยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันครับผม